เลยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับการหาอนุพันธ์นะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้ของเราคือ สูตรการหาอนุพันธ์อันดับหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้เรายกมาทั้งหมด3สูตรด้วยกันครับ ได้แก่สูตรที่1 ถ้า fx เท่ากับ c นะครับเมื่อ c ของเราไปเข้าของตัวอะไรก็ได้จำนวนจริงใดๆนะครับและ f prime x ของเราเท่ากับ0ครับ สูตรที่2ครับถ้า fx เท่ากับ x แล้ว f prime x เท่ากับ1ครับและสูตรที่3สูตรนี้สำคัญครับถ้า fx เท่ากับ x ยกกำลัง n แล้วเมื่อ n เป็นจำนวนจริงแล้วจะได้ว่า f prime x ของเราเท่ากับ n คูณกับ x ยกกำลัง n ลบ1ครับ เราเริ่มที่ข้อ1เลยใช่ไหม โอเคครับข้อที่1นะครับ กำหนดให้ y เท่ากับลบ 2x กำลัง5ลบ 4x กำลัง3บวก 3x กำลัง5ลบ 5x ลบ 1,000 นะครับ เราจะหาอนุพันธ์ของตัวนี้นะครับพูดง่ายๆคืออนุพันธ์นะครับอาจจะเขียนสัญลักษณ์ได้หลายแบบนะครับอาจจะเป็น y prime นะครับหรืออาจจะเป็น f prime x แบบข้างบนก็ได้ หรือเป็น dy by dx ก็คือ x เป็นตัวเทียบนะครับของฟังก์ชัน y ก็ได้ครับ ซึ่งในที่นี้นะครับเราจะใช้ แบบไหนก็ได้เอาไว้ dy by dx ก็แล้วกันนะครับวิธีการนะครับ เราจะหาอนุพันธ์อันดับหนึ่งก็คือ dy by dx ครับ เราขอเขียนเป็นขั้นตอนนะครับ d y y เราคือตัวนี้ขออนุญาตลอกก่อนนะครับเป็นลบ 2x กำลัง5ลบ 4x กำลัง3บวก 3x กำลัง5ลบ 5x และลบ 1,000 ครับ by dx หลังจากนั้นแล้วนะครับ จากสมบัติของอนุพันธ์ก็คือเราสามารถกระจายอนุพันธ์เข้าไปในเครื่องหมายบวกลบได้นะครับพูดง่ายๆคือเราสามารถหาอนุพันธ์ก้อนนี้ลบกับก้อนนี้บวกก้อนนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราขอแยกก็จะได้เป็น d by dx ของลบ 2x กำลัง5แล้วก็ลบกับอันนี้หาก้อนแรกแล้วก็ลบกับก้อนที่2บวกก้อนที่3ลบก้อนที่4แล้วก็ลบก้อนที่5นะครับก็จะเป็น d ของ 4x กำลัง3 by dx แล้วก็บวก d 3x กำลัง5 by dx แล้วก็ลบ d 5x by dx แล้วก็ลบ d 1000 by dx นะครับเราค่อยๆไปขั้นตอนนะครับอันที่3ครับเราก็ค่อยๆหาทีละตัวครับซึ่งเรามีสูตรข้างบนครับ สูตรที่เราจะใช้นะครับ อย่างแรกก็คือ เราสามารถดึงค่าคงที่ที่คูณอยู่ออกนอกตัวอนุพันธ์ได้นะครับเราจะได้เป็นลบจริงๆตัวนี้นะครับเราก็จะเป็นลบ2 d x กำลัง5 by dx แล้วเราก็ไปหาตัวนี้ต่อโดยใช้สูตรที่3ครับซึ่งสูตรที่3เรากล่าวว่า ถ้า fx เท่ากับ x ยกกำลัง n นะครับ และจะได้ว่า f prime x หรือว่า dy by dx ของเรานะครับ เท่ากับตัวนี้ พูดง่ายๆก็คือเป็นคำว่าตบลบหนึ่งครับ ตบลบหนึ่งหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่า ตบ แล้วค่อยลบหนึ่งตบก็คือจากของเดิมคือ x กำลัง n ตบมันลงมาก็เป็น n อยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับคูณกับ x แล้วกำลังของมันตัวเลขชี้กำลังจะลดลงไป1ครับ ก็จะเป็น n คูณกับ x ยกกำลัง n ลบ1นะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งนู้นนะครับ เราค่อยๆไปก็ได้ <laughs> นะครับ เราก็จะได้เป็นลบ2ครับ แล้วก็ diff ตัวนี้ครับ diff x กำลัง5ก็คือตบ5ลงมาข้างหน้าครับตบ5ลงมาข้างหน้า กำลังจะลดลงไป1จาก5ลบ1ก็จะเหลือ4ครับ ถัดไปนะครับก้อนถัดมาก็คือจะเป็นเราสามารถเอาเลข4ออกนอกจากอนุพันธ์ได้ ก็จะเป็น4ครับ คูณกับก็ diff x กำลัง3ครับ diff x กำลัง3ก็คือตบลบ1ครับ ตบ3มาข้างหน้า ก็จะเป็น3คูณกับ x ครับ ยกกำลังอะไร เอา3ไปลบ1ครับ ตบแล้วก็ลบ1ตบแล้วลบ1ด้วย3ลบ1เหลือ2ครับ เป็นแบบนี้ก้อนนี้ก็เหมือนกันครับ 3 x กำลัง5เอา3ออกนอกก่อนก็ได้ครับ ก็จะเป็น3คูณกับ diff x กำลัง5 diff x กำลัง5ก็คือตบครับ ตบ5ลงมาเป็น5ตบแล้วลบ1จาก x กำลัง5ก็เหลือ x กำลัง4ครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ดึง5ออกมาเหมือนกันก็เป็นลบ5ครับ แล้วก็สังเกตว่าอันนี้ถ้าดึง5ออกมามันจะเป็นเต็มๆก็คือเป็น 5 dx by dx ก็คือ dx ธรรมดา มันจะเหมือนสูตรที่2ครับ ถ้า fx เท่ากับ x f prime x หรือ diff x เนี่ยจะได้1 เพราะฉะนั้นก้อนนี้มันก็คือ1ไปเลย นะครับ ก็คือ1ไปเลย หรือจะมองว่า x คือ x กำลัง1ก็ได้ครับ ตบลบ1ตบ1มาข้างหน้า แล้วก็จะ x กำลัง0ก็ได้1เหมือนกัน ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือ diff 1,000 1,000 เป็นค่าคงที่จะเหมือนสูตรที่1ครับ ก็คือเป็นค่าคงตัว diff แล้วได้0ครับ เพราะฉะนั้นก้อน diff 1,000นะครับได้0แล้วก็จัดการรวมตัวแบบพหุนามให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นลบ2คูณ5เป็น10ครับ x กำลัง4แล้วก็ลบ12 x กำลัง2บวก3คูณ5เป็น15 x กำลัง4แล้วก็ลบ5ลบ0ครับ อันนี้เราสามารถรวมกันได้นะครับ ก็จะจัดการรวมเลยนะครับ x กำลัง4เหมือนกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เป็น x กำลัง4อะไรก็เอาข้างหน้ามากระทำกันนะครับ อันนี้ลบ10บวก15ก็คือบวก5นะครับ แล้วก็ลบ12 x กำลัง2ลบ5ลบ0ก็คือลบ5ครับ หรือบางคนอาจจะบอกว่าตั้งแต่โจทย์เนี่ย <laughs> อันนี้กำลัง5เหมือนกัน เราสามารถทำกันตั้งแต่แรกได้ไหมคำตอบคือได้ แล้วค่อย diff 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 เป็นลำดับขั้นก็ได้ครับ นี่คือวิธีทำของข้อแรกครับคำตอบคือ 5x กำลัง4ลบ12 x กำลัง2แล้วก็ลบ5ครับ ข้อ 2 ต่อเลยใช่ไหมครับ ข้อ 2 ครับ fx เท่ากับ 2 ส่วน x ตอนนี้เรายังไม่ได้เรียนรู้ว่าการดิฟของตัวผลหารนั้นหรือว่าเศษส่วนเนี่ยทำอย่างไรนะครับ แต่ว่าเราสามารถทำโดยใช้สูตรที่เรียนมาแค่3สูตรนี้ได้นะครับ ถามว่าทำยังไง เราเรียนแต่เลขยกกำลัง อันนี้เป็นเลขยกกำลังนะครับ เราก็แค่เปลี่ยนให้เป็นเลขยกกำลังเท่านั้นเอง เปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราขอจัดรูปใหม่นะครับ fx ก็คือ y นะครับไม่ต้องตกใจ 2 ส่วน x นะครับ มันก็คือจริงๆมันคือ 2 คูณกับ 1 ส่วน x ใช่ไหมครับ หรือว่าตบ x ขึ้นมานะครับ1ส่วน x มันก็คือ x กำลังลบ1นะครับพวกนี้คือตบ x ขึ้นมา x คือ x กำลัง 1 ถ้าเอาไปข้างบนก็จะเป็น 2 คูณกับ x กำลังลบ1นะครับ แล้วก็ทำการดิฟเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น dy by dx นะครับ เราใช้ตัว x ก็ d by dx เท่ากับ dy คืออะไร 2x กำลังลบ1 by dx เหมือนเดิมครับ 2 ดึงออกนอกอีกได้ก็จะเป็น 2 dx กำลังลบ1 by dx ครับ ก็จะได้เป็น 2 dx กำลังลบ1ลบ1ของเราเนี่ยมันคือ x ครับ ก็ตบมาข้างหน้า ตบลบ1มาข้างหน้าครับ ตบแล้วก็ลบ1ครับ x จาก x กำลังลบ1ก็จะเป็น x กำลังลบค่อยๆไปคือลบ1ลบ1นะครับ เอาลบ1ไปลบ1อีกทีหนึ่งซึ่งถ้าใครคิดเร็วๆก็คือลบ1ลบ1มันได้ลบ2นะครับ ไม่ใช่บวก1นะครับนะ แล้วก็เอาข้างหน้าคูณกันครับ2คูณกับลบ1ได้ลบ2ครับ จริงๆแบบนี้เราก็ตอบได้ แต่ว่าคำตอบมันจะไม่สวยพอนะครับ อันนี้เลขชี้กำลังยังติดลบอยู่ เราดันลงไปข้างล่างได้ครับ ก็จะกลายเป็นลบ2 x กำลังลบ2ก็คือส่วนด้วย x กำลัง2ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์ของข้อนี้ครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตรงนี้นะครับ ข้อที่3ก็ทำเหมือนข้อที่2นะครับ ให้เขาทำแป๊บนึงไหมครับ หรือว่าไปข้อที่3นะครับ ข้อที่3ก็เหมือนข้อที่2นะครับ ข้อนี้ ชื่อจากโจทย์กำหนดให้ y เท่ากับตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นรากที่7นะครับ เรายังไม่เคยเรียนว่ามันทำยังไงรากที่7ก็คือเลขยกกำลังนี่แหละนะครับ ถ้าเราจำได้จากถ้าเป็นโคนที่ n ของ x หรือว่ารากที่ n ของ x นะครับ เราสามารถเขียนเป็นเลขยกกำลังได้ก็คือเป็น x นะครับ ยกกำลังถ้าสมมติอันนี้เป็นกำลัง1นะครับ ก็จะเป็น x กำลัง1ส่วนด้วย n 1 ตัวนี้คือเลขชี้เดิมนะครับ และ n ตัวนี้หมายถึงตัวชื่อรากนะครับ เช่นรากที่ 10 ของ x กำลัง3นะครับ เราจะได้ว่าคืออะไร ก็เอา x กำลัง3มาครับ x กำลัง3แล้วเอาตัวชื่อรากเนี่ยเป็นตัวส่วนครับ อันนี้รากที่ 10 ก็ส่วน 10 โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ เราสามารถแปลงตัวนี้ให้เป็นตัวเลขยกกำลังได้นะครับ y ของเราก็คือ2ครับ2อยู่เหมือนเดิม คูณกับ x ครับ x ข้างใน x กำลัง3ก็เอามาก่อนครับแต่เป็นค่าที่7ก็เลขยกกำลังก็คือเลขชี้เป็นตัวเศษส่วนไปเลยก็คือส่วน7นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวรากให้กลายเป็นเลขยกกำลังเรียบร้อยแล้วก็ทำการดิฟได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น dy by dx ของเราก็คือ d ขออนุญาตลอกเหมือนเดิมนะครับ2คูณ x กำลัง3ส่วน7 by dx นะครับเอา2ออกมาครับมันก็จะเป็น2แล้วก็ diff ตัว x กำลัง3ส่วน7นะครับ ใช้วิธีการเดิมครับก็คืออันนี้ได้ตัวนี้ก็คือตกลบ1ครับตกใครตก3ส่วน7มาข้างหน้าครับตก3ส่วน7ข้างหน้า x อยู่เหมือนเดิมแล้วกำลังลบ1ครับตกแล้วก็ลบ1ก็เป็น3ส่วน7ลบด้วย1ค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวคิดเลขผิด นะครับเราจะได้จากตรงนี้นะครับก็จะเป็น2คูณกับ3ส่วน7 x ยกกำลังอันนี้คือข้างนอกนะครับ3ส่วน7ลบ1ได้เท่าไหร่นะครับเลข1เนี่ยมันคือ1ส่วน1ครับเพราะฉะนั้นทำตัวส่วนให้เท่ากันถึงลบกันได้ไม่ใช่ว่าเป็นเหลือ2ส่วน6ไม่ใช่นะครับเราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนซึ่งส่วนนี้คือส่วน7ครับ1กับ7ทำส่วนให้กลายเป็น7ดังนั้นทำ1ยังไงให้กลายเป็น7โดยการคูณนะครับก็คือคูณด้วย7ส่วน7ครับมันจะกลายเป็น3ลบด้วยเท่าไหร่ครับ ตรงนี้1คูณ7ได้7ครับนะถ้าจะเป็น3ส่วน7ลบด้วย1ส่วน7ส่วนเท่ากันแล้วลบกันได้เลยส่วนจะเหลือตัวเดียวส่วนเหลือตัวเดียวนะครับก็คือส่วน7ข้างบนก็คือ3ลบ7ได้ลบ4ส่วน7ครับเห็นไหมครับและตัวนี้เพราะฉะนั้นแล้วอ่านเขาเขียนไปก่อน3ลบส่วน7ลบ1ก็คือลบ4ส่วน7ครับ โอเคนะครับตัวนี้ขอลบนะครับ จัดการให้เรียบร้อยครับตัวนี้เอาตัวเลขคูณกันให้เรียบร้อยนะครับ2ก็คือ2ส่วน1ครับเศษคูณเศษ2คูณ3เป็น6ครับส่วนคูณส่วนคือ1คูณ7ได้7ครับก็จะเป็น6ส่วน7คูณกับ x ยกกำลังลบ4ส่วน7ครับ คำว่าเลขชี้กำลังติดลบแล้วก็ดันไปข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น6ส่วน7คูณกับ อันนี้เป็นตัวส่วนนะครับเนี่ยจากตัวเศษก็เป็นตัวส่วนพอเป็นตัวส่วนแล้วเลขชี้กำลังจะกลายเป็นบวก นะครับได้เป็น x ยกกำลัง4ส่วน7เป็นที่ตัวส่วนนะครับแต่แบบนี้ก็ยังไม่สวยพอครับเพราะว่ามันเป็นตัวส่วนเราเป็นรากที่7ดังนั้นเราสามารถเปลี่ยนให้เป็นเหมือนเดิมได้ก็คือจะเป็น6ส่วนด้วย7ครับ ส่วน7ตัวนี้เปลี่ยนเป็นรากที่7ได้นะครับ ของใครข้างในก็จะเป็นตัวนี้ครับ x กำลัง4ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือคำตอบที่เสร็จสมบูรณ์ของข้อนี้ครับก็คือ6ส่วนด้วย7คูณกับรากที่7ของ x กำลัง4ครับ
ครับพี่อะไรครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อปรเมศ แสงสารพันธ์ครับ
ม
ม.6/1 ครับ
โรงเรียน
โรงสุเทนีครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับที่มาช่วยแก้ไขปัญหาขอบคุณครับ